แค่สันมือนั่นเอง มันเป็นพลัง พลังพลัง มันจะเบาหัว นี่คือความมหัศจรรย์ของพลังตรงนี้ มันจะเบาหัวไปพร้อมกัน เพราะมันเกี่ยวกับสมองด้วย นะ นะ
งั้นหนูกลับก่อนนะคะ
เชิญครับผมไปโชคดีปลอดภัยแข็งแรงที่เจอกันตักเลยแสดงความดีด้วยนี่ครั้งที่สองผ่านไปครั้งที่สาม
ก่อนนะคะ
ใช่
คราวหน้าก็เจอครั้งที่สามเนาะ
จ้า
นั่นแหละ เอาไหมสวัสดีครับ รู้สึกว่าเบาโดยทันทีไหม เนี่ยเนี่ยพอเวลามันพอมันมันรับได้ปุ๊บมันจะไว วันแรกมันจะรับไม่ได้ เพราะต่างคนต่างก็เป็นความรู้สึกเดิมๆที่มันตกค้างอยู่ เห็นปะครั้งนี้มันครั้งที่เท่าไหร่เนี่ยสามหรือสี่
สี่เลยครับ
อ่าสี่นี่ครั้งที่สี่สามครั้งผ่านไป เพิ่งจะรู้ว่าเออผ่านไปประกาศแล้วรู้สึกดี หนึ่งสองที่ผ่านมาเนี่ย
ยัง
ยังอ่า
รู้สึกครับ
ขอโทษนะครับคุณอาอาการเป็นยังไงครับเดิมเดิมอะฮะ
เอ่อผม <coughs> เคยแบบเส้นเลือดสมองตีบ เมื่อประมาณห้าปีฮะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มันจะปวดเมื่อยตึง ร่างกายข้างขวา
อืม
ครับ
คุณแม่ผมเส้นเลือดในสมองแตก
ครับ
ห้าวันยืนได้หกวันเดินในแนวราบวันที่เจ็ดเดินในแนวดิ่ง
อืม อืม
วันที่แปดเริ่มกึ่งวิ่งกึ่งเดินวันที่เก้าจะวิ่งแล้วครับ แม่ผม
ด้วยพลังงานของที่ช่วย
เจอ ด้วยพลังงานบริสุทธิ์ที่ศูนย์วิจัยเนี่ยฮะ
อ๋อครับ
ก็ ก็เลยเล่าให้คุณอาฟังฮะ
ครับครับ
ฮะ ก็แล้วทีนี้ถามว่าครั้งหนึ่งสองสามเนี่ยยังไม่มี feedback กลับมาแล้วทำไมถึงยอมที่จะมาครั้งที่สี่อะครับ
คือเข้าใจว่าต้องใช้เวลา
อื
โรคพวกนี้
ม
ครับ
แต่ครั้งที่สามก็เริ่มเริ่มรู้สึกแล้วฮะเริ่มรู้สึกแล้ว
เดิมกับหลังก่อนก่อนหน้านั้นเป็นยังไงกับแล้วพอรู้สึกเป็นอย่างไรครับ
มันมันก็เบาขึ้นฮะ
อืม
อะไรเบาครับคุณอา
หมายถึงว่าความตึงความ
อืม
ปวดเมื่อยพวกนี้ฮะ
ครับ นั้นก่อนหน้านั้นคุณอาใช้วิธีการใดในการดูแลตัวเองอยู่อะครับ
คือ คือหลังจากหลังจากที่ เริ่มเดินได้นะฮะ
ครับอ๋อครับ
แล้วมันมันปวดเมื่อยตึงแล้วมันก็ไปฝังเข็มบ้างไป นวดบ้างอะไรบ้างฮะ
ครับครับครับ
แต่พอดีพอดีเพื่อนฮะเพื่อน เขาเขามาหาอาจารย์อยู่แล้ว เขาก็แนะนำว่าเออมาดูสิลองมาดู
อืม ครับเดิมที่ฝังเข็มนั่นแล้วหลังจากฝังเข็มเป็นยังไงครับ
ก็ทรงๆฮะไม่ไม่กระเตื้อง
อืม อืมฝังเข็มอยู่นานแค่ไหนครับ
ผมไปที่หัวเฉียวอ่ะสิบกว่าครั้ง
สิบกว่าครั้งอ๋อครับครับ ฝังเข็มเราต้องมียาทานไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ฝังอย่างเดียวครับ
ครับผมครับ ทีนี้มาครั้งที่ครั้งนี้ครั้งที่สี่เนี่ย เอ่อเบาแล้วก็ ไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่ นอกนอกนอกเหนือจากนี้มีอะไรอีกไหมฮะ
มันก็มันก็ยังอาการเดิมนะฮะเพียงแต่ว่ามันน้อยลงเบาเบาขึ้นนะ
ครับครับ อืม
คำถามมีว่า ระหว่างฝังเข็ม กับผมใช้แค่สันมือเนี่ยต่างกันไหมครับความรู้สึก
ก็ ก็ต่างกันครับคือ คือฝังเข็มนี่มัน ฝังเสร็จแล้วเดินมานิด ยิ่งยิ่งหนักเข้าไป
ครับ
เพราะการเดินไม่ค่อยจะไหว
ครับ
อ๋อ
ถามว่าฝังเข็มเนี่ยเขาเข็มทิ่มปุ๊บเขาใช้เครื่องมือไฟฟ้า
ใช่ใช่ครับ มีกระตุ้นไฟฟ้าด้วยนะ
ถามว่าไฟคนละระบบหนักกว่าเดิมแน่นอนครับ
ครับ
ครับเพราะร่างกายเรามันไฟฟ้าสถิต ไอ้ฝังเข็มที่ว่าเมื่อกี้นี้ใช้ไฟฟ้าควบคุมแรงค่อย มันกระตุกยิ่งรุนแรง นะรู้สึกแรงรุนแรงแต่เวลาจากนั้นปุ๊บจะหนักกว่าเดิม เพราะมันคนละระบบ
ไฟฟ้าสถิตของอาจารย์นี่เป็นยังไงครับ
ไฟฟ้าสถิตเป็นไฟฟ้าธรรมชาติ มันมีอยู่กับธรรมชาติข้างนอกตัวเราเนี่ยนั่งเนี่ยมีอยู่แล้วไฟฟ้าสถิต
ครับ
ผมก็มีแต่ผมมันมีความสามารถในการขับเคลื่อนไฟฟ้าสถิตของผมเองให้กับคุณพี่ได้ มันมันขับเคลื่อนได้ไงเพราะว่าตรงนี้มันเข้าไปรู้เนื้อแก่นแกนของพลังงานที่บริสุทธิ์ เนี่ยมันซ่อนอยู่ในสิ่งที่มันเล็กๆที่สุดของที่สุดเราเรียกว่าระดับนิวเคลียส นะฮะจริงๆมันเล็กกว่านิวเคลียสอีกแต่แค่พูดนิวเคลียสก็พอแล้วเพื่อความเข้าใจ
ครับ
นะฮะเพราะว่าทางวิทยาศาสตร์ก็จะบอกไว้ว่าในนิวเคลียสมีพลังงานมากมายมหาศาลถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะนั่นคือวิทยาศาสตร์เขาพูดไว้เช่นนั้น แต่เขาไม่สามารถเอาพลังงานนี้มาใช้ได้หรอก เพราะว่าการเอาพลังงานนี้มาใช้ไม่ได้ต้องผ่านสมาธิ สมาธิจิตที่บริสุทธิ์เท่านั้นจึงจะเอาพลังงานที่บริสุทธิ์นี้มาได้ซึ่งผมทำได้ตรงนั้น โอเคนะงั้นก็เลยพลังงานบริสุทธิ์ตรงนี้มันก็เลยขับเคลื่อนไฟฟ้าในตัวผมเนี่ยไฟฟ้าไปหาพี่มันก็เลยรับอานิสงส์ตรงนี้เองฮะที่มันตึงเนื้อตึงตัวต่างๆไฟฟ้าสถิตทั้งนั้นปวดนู่นนี่นั่นก็ใช่ทั้งนั้นเลยครับ จะเป็นไมเกรนจะเป็นอัลไซเมอร์พาร์กินสันเกี่ยวเรื่องของไฟฟ้าสถิตทั้งนั้น ตับไตไส้พุงต่างๆนะเป็นเรื่องราวไฟฟ้าสถิตทั้งนั้น
กล่าวคือกล่าวคือถ้านิยามก็คือไอ้พลังงานบริสุทธิ์เนี่ยมันมีอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ทีนี้เวลาที่จะนำมาใช้เนี่ยอาจารย์ ก็เลยใช้คำว่า หลักการทางไฟฟ้าสถิตในการขับเคลื่อนถูกต้องนะครับ
ถูกต้องครับ
ทีนี้เอ่อท่านอาจารย์ไปขับเคลื่อนได้ยังไงแล้วทำไมเราถึงขับเคลื่อนเองตัวเราเองไม่ได้ครับ
ก็เมื่อกี้บอกมาแล้วว่ามันต้องพัฒนาศักยภาพของสมาธิ จิตที่บริสุทธิ์จึงจะขับเคลื่อนตรงนี้ได้
นั่นหมายความว่าที่นี้เอ่อผู้หรือผมเองหรือว่าคุณอาเองก็สามารถที่จะพัฒนาจิตได้สิครับอย่างนั้น
ทุกคนมีความสามารถทำตรงนี้ได้ นะฮะ
วิธีการนี้ทำยังไงครับ
สมาธิที่ง่ายคือเช่นนั่งเอามือประสานกันนี่ไฟฟ้าสองข้างสองมันถ้าหากว่าต่อแบบไฟฟ้าก็เรียกว่าต่อแบบอนุกรม ใช่ไหมเท้าสองข้างโทษทีขออนุญาตนะขออนุญาตที่ต้องการต้องการช้อยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไฟเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยแค่นี้เอง นั่งอยู่บ้านเราแค่นี้อ่ะเนี่ย
ไม่ต้องไปที่วัดเหรอครับ
ไปทำไมที่วัดอ่ะ
ไปอยู่หน้าพระอะไรเงี้ยฮะ
สมาธิ
ผมว่า
ครับ
ถ้าไปวัดก็ไปเผาดีกว่า เอาวาระนั่นดีกว่าถ้าจะไปวัดนะ
ครับ
เออหรือว่าจะเผาที่อื่นก็ตามใจ
แล้วยังไงต่อครับนั่งนั่งในท่านี้แล้วจะช่วยยังไงครับ
นี่ฮะ บ้านเราที่ไหนก็ได้เนี่ยฮะ แค่นี้เองฮะแค่นี้ฮะ เนี่ยเอ็นไปสักสี่ห้าองศา หกสิบแปดสิบร้อยแปดสิบใส่เข้าไปเลย ใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องนั่งสมาเป็นสมาธิ
โอ้ตกทุกข์แล้วโยมนี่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 ท้ายทำ มันต่อไฟฟ้าอนุกรมนี่เรียบร้อย หายใจทีนี้ฮะ ควบคุมการหายใจเข้าออกปืดป้าปืดป้าให้สม่ำเสมอ
คือสิบห้านาทีนี้ขอให้อยู่ในความนิ่ง
ทุก
จะทั้งลืมตาและหลับตาหรือเปล่าครับ
เอ่อก็ได้นะถ้าลืมตาก็โอเคนะ มองในสิ่งเดียวก็ทำได้ หลับตาดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยว
ไม่บอกแวก
เออเดี๋ยวอะไรผ่านมามันก็จะเหลือบตาตาม
ไอ้แค่ความนิ่งวันละสิบห้านาทีมันจะช่วยเราได้เลยเหรอครับอาจารย์
โอ้อย่างน้อยสุดก็มีเชื้อฮะมีเชื้อ นะขอเถอะครับสิบนาทีโอ้โหไปทำอย่างมากมาย จริงๆสิบนาทีก็พอแล้ว ห้านาทีก็ได้เอาหนึ่งนาทีนะอ่ะมันไม่ได้จริงๆเหรอไอ้ความนิ่งครับ
เมื่อกี้พูดถึงลมหายใจยังไงต่อฮะประสานมืออยู่ในท่านิ่งลมหายใจ
ก็อยู่แค่นี้อยู่กับลมหายใจของเราเข้าและออก
ต้องภาวนาอะไรไหมฮะ
ถ้าใจให้ดีนึกถึงพ่อแม่
ทำไมต้องนึกถึงพ่อแม่ครับ
ภาวนา เอ่อเพราะว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันมีที่มา เรายอมรับไหมว่าตัวเราคือมนุษย์ภูมิใจในตัวตนของตัวเราเองไหม ถามนี้ให้ได้ ถ้าไม่ภูมิใจในตัวตนตัวเราเอง ผมว่าไม่ใช่มนุษย์นะ เออจะยากดีมีจนประการใดจะมีพิการหรือไม่พิการก็ตามทีถ้าหากว่าไม่ภาคภูมิใจในตัวของตัวเราเองซึ่งเกิดมาเป็นมนุษย์ ผมว่ามันหมด เนี่ยภูมิใจแต่ครับเมื่อภูมิใจนี้ปุ๊บก็นึกถึงพ่อแม่เขาให้ชีวิตเรามาเป็นมนุษย์ นั่นนึกถึงพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย หลักอยู่แค่นี้เอง จะนึกถึงพ่อแม่ไม่ได้เฉลยมนุษย์เราเนี่ย โอเคกำพร้าเด็กกำพร้า
ครับ
ไม่เคยเห็นพ่อแม่ สมาธินี่เห็นหน้าพ่อแม่ท่านแน่นอน เพราะว่าท่านมีที่มา เห็นไหมครับ
หมายความว่าถ้าเด็กกำพร้าที่ไม่รู้ว่าพ่อหน้าพ่อหน้าแม่คือใครเนี่ยให้เข้าสมาธิแล้วเจอ
เจอหน้าพ่อหน้าแม่ท่านแน่นอนแน่นอน
เป็นไปได้ไงครับอาจารย์
ก็มันเป็นเชื้อมัน generation มันเป็นสื่อสัมพันธ์มันเป็นพันธุกรรมมา
หมายหมายความว่าเราเกิดมาจากที่ใดเราจะรู้ที่มาอ๋อโดย
ถูกต้องครับถูกต้อง
อ๋อ
เราเกิดจากที่ไหนมันรู้ที่มาคือตัวสมุทัยนี่ไง มันจะรู้รู้แน่ๆด้วย <laughs> ใช่ไหมฮะคนที่เกิดมามีพ่อแม่เห็นหน้าตานี่ยิ่งมีกับไรเยอะแยะเห็นรูปร่างหน้าตาท่านมีรูปให้เราเห็นใช่ป่ะ อ่า คนตาบอดทำได้ไหมโอ้สบายมากก็ให้หลับตา สบายมากคนตาบอดก็ทำได้ ไม่เลือกครับหูหนวกได้ไหมเออ หูหนวกฟังเสียงผมได้ยินไหมเนี่ย <laughs> เอาได้ ให้ผมสัมผัสตัวเนี่ยพลังนี่มันเข้าตัวไปแล้ว หูหนวกยังได้ด้วย เห็นไหมครับตาบอดก็ฟังหูฟังเสียง หรือเอาตาบอดมาหูหนวกด้วยโอ้มันก็ได้สองอย่างนะ เพราะพลังนี้มันไม่เลือกหูหนวกตาบอด นี่มันเป็นธรรมชาติ โอเคนะ ชัดเจน
ครับ
นี่คือความชัดเจนที่มันมีมาอยู่ที่ต้องให้กัน
นั่งนานแค่ไหน จะถึงจุดที่เราจะขับเคลื่อนไอ้ตัวหรือค้นพบพลังงานบริสุทธิ์และมาขับเคลื่อนเป็นไฟฟ้าสถิตแล้วมารักษาตัวเองได้ครับ
ถามผมไม่ถามใคร
ถามอาจารย์นี่ครับ
โอ้ยตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปีสามเจ็ดนาทีนี้มัน ปีห้าเก้านะกี่ปีมาแล้วสามเจ็ดห้าเก้า
ยี่สิบสองปี
เห็นไหม กว่าจะมาพูดตรงนี้ผ่าน YouTube บ้านเรา ดอท ที วี เนี่ยวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่วันที่ หก ใช่ไหมวันที่หก
เอ่อ
เอ้ยหกหรือห้า
ห้าครับห้า
ที่ห้า สิงหา ใช่ไหมฮะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กับหนึ่งมกราคมสามเจ็ดกี่ปีแล้วนับเองครับตรงนั้นผมขี้เกียจนับนับได้ขี้เกียจนับไม่เสียเวลา
ยี่สิบสองปีแล้ว
โอ้อย่างนี้ถ้า
กว่าจะมาทำหน้าที่ตรงนี้ได้กว่าจะมาพูดจาอย่างนี้ได้
ครับ
อ่า นี่ผมนะขนาดมีบุญมากมายมหาศาลนะ
ครับ
เออ
โอ้นั่นก็ไม่ต้องหวังแล้วครับอาจารย์
ไม่หวังได้ยังไงล่ะครับมันเป็นการต้อง
หมายถึงหมายถึงคนที่จะทำได้หรือว่ารักษาตัวเองได้บ้างอย่างนี้ นานแล้วอ่ะทีเนี้ย
ไม่รู้หวังไปก่อนนะ
ยังไม่ถึง
หวังไปก่อนนะ
ยังไม่ถึงเลย
ได้มาได้น้อยเรื่องนึง
คุณอาคิดว่าไงครับกับยี่สิบสองปีของอาจารย์กับคุณอากับ สิ่งที่เราจะต้องไปให้ถึงแล้วเราถึงสามารถที่จะดูแลรักษาตัวเองได้
ผมว่ามาหาอาจารย์ดีกว่า
<laughs>
มารับผลตอบมารับผลสมฤทธิ์ดีกว่า นะ นอกจากนั้นค่อยว่ากัน นะ
ทีนี้เอางี้เอางี้ถ้าว่ามาหาอาจารย์ตัดตอนคือว่าเอ้ยเราคงใช้เวลายี่สิบสองปีไม่ไหวแน่กับเวลาความทุกข์ของเราอีกสองวันที่เหลืออยู่เนี่ยในแต่ละวันเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะหมดไปยังไง วิธีการที่จะเยียวยาเบื้องต้นเป็น เครื่องมือในการที่จะปลดความทุกข์ในเรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ยคิดว่าอาจารย์น่าจะแนะนำได้ว่าเอ๊ะทำอะไรได้บ้างเบื้องต้นครับคิดยังไงทำยังไงฮะ
ก็เมื่อกี้ที่บอกว่าสมาธิทำเอง หรือจะให้ดี YouTube เนี่ยให้ลูกหลานเปิดให้ฟังเอามาใส่รูหูเลยฟัง มันอย่างนี้เลยแรงต่อของสมาธิ ครับเสียงผมมหัศจรรย์มากกว่านี้มันจะให้เองฮะมันจะเข้าหูสู่ใจแล้วมันจะควบคุมไฟฟ้าสถิตของร่างกายให้เพราะว่ามันเข้าหัวใจ หัวใจคือโรงงานไฟฟ้าที่ผลิตไฟฟ้าสถิตโดยตรงเลยใช่ไหม
ครับ
มันจะเข้าไปเองแล้วก็หายใจช่วยตัวโอ้โห มันช่างง่ายเหลือเกินตอนนี้ มีคนมีความสามารถระดับนี้แล้วใส่ไปให้ได้ นี่แหละคือการเดินทางลัดนะครับโตแล้วเรียนลัดดีกว่า หรือว่าโตแล้ว เดินทางลัดดีกว่าอย่าให้ยากก็ตายกันแล้วกัน สนามหญ้าเดินลัดหญ้าก็ตาย
หมายความว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่า จะให้ดีให้ดูบ้านเรา ดอท ที วี แบบเสมือนหนึ่งว่าบ้านเรา ดอท ที วี เป็นสามยาสามัญประจำบ้าน
ได้เลย
นะฮะเป็นประจำครอบครัวนะครับ
ครับ
เอ่อให้ฟังสักหนึ่งคลิปแล้วก็ฟังไป
อืม
แล้วก็
ต้องครับ
คิดตามไปนะครับประมาณ
ส่งให้ถึงบ้านเลยวันนี้โอ้โหต้องขอบคุณเทคโนโลยีด้วยเนี่ย ต้องขอบคุณจริงๆนะพวกเราทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำจริงๆที่ว่านะครับ เนี่ยที่พูดเนี่ยฮะเนี่ยออกอากาศได้เดี๋ยวนี้นะ
ครับ
เออเป็นเฟซไลฟ์นะออกอากาศสดนะที่พูดเนี่ย คนอเมริกาได้รับประโยชน์ที่เราคุยคนคนสองคนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะ เนี่ยเครื่องมือทันสมัยขนาดนี้เลย เห็นเห็นนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเขามีแล้วเราต้องใช้เขาให้เป็นให้มันเกิดประโยชน์ เราคุยกันสองคนผลตอบรับคนฟังเป็นคนที่ได้แต่ขอให้เป็นความจริงเนื้อหาจริงๆนะครับ อย่ามายกย่องกันไม่เอาเห็นไหมฮะ เอาจริงๆเขาว่าโอ้ยอายุขนาดนี้ไปยกย่องใครเหรอใช่ไหมใช่ไหมมันก็ของของจริงก็คือของจริงประมาณนี้นะครับใช่ไหมผมก็บอกพยายามบอกว่าอย่ามายกย่องตัวผมเลยเอาเอาความพูดแต่ละคำมันติดประโยคไหนเอาประโยคนั้นไปนึก อ่าจะเป็นความสงสัยหรือจะเป็นความว่ายอมรับได้ทั้งสิ้น
ครับครับ
สงสัยจังเลยไอ้งอกมันพูดเรื่องอะไรวะเนี่ยเนี่ย
อืม
ประโยคสงสัยคือเดี๋ยวจะเกิดผลเอง อ่าปรากฏที่ยอมรับเออคำนี้มันเก็ตไว้ก็นึกไป ไม่มีปัญหา ได้ทั้งหมดทุกเรื่องไม่มีอะไรก็นึกถึงพ่อแม่ ไม่นึกมีพ่อแม่นึกก็นึกถึงพระองค์จบ
ครับ
<laughs> มันได้ทั้งสิ้นคนมีพระเจ้านึกถึงพระเจ้าจบเหมือนกันนะใช่ไหม
การเออข้อเท้านี่มันเป็น
เนี่ย
ชามาก
ใช่นี่แหละที่มันมาจากสมองไม่มารายงาน
ข้อเท้า
ตอนนี้ยังชาอยู่ไหมคุณอา
มันเป็น อืม
ใช่
ใช่
โอเคโอเคเรามาดูกันนะครับว่า
อืม
การชาข้อเท้า
อืม
หลังจากผ่านการสัมผัสด้วยมือของอาจารย์ผ่านพลังงานไฟฟ้าสถิต ขับเคลื่อนเนี่ย
อืม
เราจะนับเวลาเลยนะครับตอนนี้ประมาณ
อืม
นับเลยอ่ะนับเริ่มนับเลยมันจะกี่นาทีนะครับ
เอาเลยประมาณไม่เกินสามนาทีห้านาที
ครับ
จะมีคำตอบเลยครับเนี่ย อืม ไอ้คำว่าชาๆเนี่ย มันจะคลายโดยง่ายดาย ถ้ามันมีมากมันก็ใช้เวลาหลายๆครั้งในการที่จะมาถอดถอนมันนี่ แต่ไม่ใช่ถอดถอนแบบกินเหล้านะ
ครับ
กินเหล้ามันถอนเช้าใช่ไหมเขาเรียกอะไรถอนใช่ไหม เคยกินเหล้าไหมครับ
ไม่ได้
<laughs> ถอนมันนั้นมันยิ่งหนักนะ อันนี้มาล้างเหมือนกับคำว่าล้าง เนี่ยแค่นี้ก็ถามได้แล้วครับ ถามว่า เบาไหมครับแค่นั้นเอง รู้สึกว่า ขยับเอง
เบาขึ้นหน่อยครับ
นะ
กี่เปอร์เซ็นต์คุณอา
ก็ สักสิบเปอร์เซ็นต์นะ
สิบเปอร์เซ็นต์จากการใช้มือนะเนาะ
ครับ
เนาะ ไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
เนี่ยฮะมันก็ทีละน้อยทีละน้อยเหมือนกับตักน้ำออกจากตุ่ม อ่า
ครับ
เดี๋ยวน้ำในตุ่มมันก็หมด นะมีจำนวนครั้งหลายๆครั้งขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งที่มันจำนวนเวลามันนานสมองตีบเนี่ยมันไม่สั่งการมาตั้งนานแล้ว ไอ้ระบบประสาท
ครับ
ใช่ไหมจนกระทั่งมันชามันแข็งมันเกร็งไปหมดแล้ว
ครับ
นี่มาคลายได้นี่เพียงครั้งที่สี่เนาะ หนึ่งสองไม่รู้ภาษีภาษาเลย
ครับ
ใช่ไหมสามก็คือเริ่มเจ็บ แปลว่ารู้สึกนี่สี่จะไวขึ้นกว่าสาม มันจะดีขึ้นดีขึ้น สุดท้ายก็ไม่เกินสิบห้าครั้งแล้วครับ ไม่เกินสิบห้าครั้ง ก็จะ กลับเข้าสู่ร่างกาย
แล้ว
อย่างน้อยสุดก็ตั้งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แหละ
อาจารย์แล้ว แล้วก็หลัง
เออหลัง หลังไม่ได้หลังนี่นะหลัง
มันเป็นมันเป็นทั้งสี่
ซี่ซี่ขวาซี่ขวาเข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ
เป็นหมด
ซี่ขวา
โทษครับ ดูนะแค่นี้ฮะมันจะไป โทษครับ อืม โทษครับ ไปแล้วนะฮะ
นี่เรียกได้ว่าตัวของอาจารย์ใช้ body ของอาจารย์ในการ
ได้หมด
ได้หมดนะฮะมัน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 เหลือเชื่อจังเลยนะครับ
ไม่ต้องเหลือเชื่อฮะ <laughs> จริงๆมันเกินความเชื่อเหนือความจริง
ครับ ทำไม
สิ่งที่
ครับ
สิ่งที่มนุษย์เชื่อกันมาเนี่ยมันเกินสิ่งที่มนุษย์เชื่อตรงนั้นมา ความจริงที่มนุษย์เคยเจอเจอจริงนั่นก็จริงจริงนี่มันเกินกว่าความจริงตรงนั้น
ผมถ่ายถ่ายผมยังรับไม่ได้เลยทั้งทั้งที่ผมเห็นคาตาผมก็ยังรับไม่ได้นะครับ
<laughs> เพราะว่าสิ่งที่มันมองไม่เห็นมันมีอ่ะ เช่นหนึ่งในนั้นมันคืออากาศ เห็นไหมครับ มีมองไม่เห็น เล็กกว่าอากาศยังมีอีก
ครับ
อ่า เห็นไหมเล็กกว่าสิ่งที่เล็กกว่าอากาศยังมีอีกอ่ะ เห็นไหม มันจะกับเท่าไหร่ล่ะสี่มิติ
ทีนี้เรามาถามคนที่รับได้ดีกว่า
เออ
เป็นยังไงฮะ
หลัง
หลังมาหลังเมื่อสักครู่
เอ่อก็ ก็ดีขึ้นเลย
กี่เปอร์เซ็นต์คุณอา
ก็ ก็ประมาณเนี้ยฮะสัก
อืม
เอาต้องขอเปอร์เซ็นต์คุณอาเด็กฟังอยู่เด็กจะสิบเปอร์เซ็นต์โอเคโอเค
สิบเปอร์เซ็นต์ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ฮะ
อ่า
โอ้ดีจัง
ใช่ไหมทีนี้ล็อกให้อีกข้างข้างซ้ายบ้างเมื่อกี้ข้างขวา ไอ้ข้างซ้ายที่บอกว่าไม่เคยมีปัญหาเนี่ยไม่จะเบาด้วยฮะ เดียวกันอันเดียวกันท่าเดียวกันเนี่ย
คุณแม่คุณคุณแม่ผมสิคุณนาถ้าเป็นผมผมตกใจ
ฝังเข็ม
เพราะว่าเขาดีขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ของแต่ละวัน
อืม
ของแต่ละวันเขาเปลี่ยนไป จนตอนนี้แม่ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโซเชียลเน็ตเวิร์กไปแล้ว Facebook ไลน์ คลิปวิดีโอ เล่นปือเล่นแบบหืมยังกับเด็กเลย เล่นเป็นวัยรุ่นเลยครับ
มาที่ศูนย์นี่ไงนะ
ใช่ฮะ มาที่ศูนย์วิจัยเนี่ยครับ อยู่ใน YouTube บ้านเรา ดอท ที วี มีอยู่ครับ ครับ
<laughs> อายุเท่าไหร่แล้วแม่น่ะนะ
กาย แม่นี่ห้าสิบกว่าแล้วครับ
เล่นยังกับเด็กๆเลยแปลว่าเขาได้ปัญญาด้วย นะ มันเหมือนคนใหม่เลยนะที่เขา เส้นเลือดแตกแบบปากเบี้ยวตาบูดไปแล้วนั่น
มันเป็นเส้นเลือดแตกอยู่
เออ
แตกแล้วคุณอา
แรงมากนะ
แรงไหม
ไปแล้วครับ
นอนอยู่โรงพยาบาลอยู่กี่โรงพยาบาลรามากี่วันนั่น
ห้าวันครับ
ห้าวัน ผมไปรักษาให้ที่เตียงในโรงพยาบาลรามา
ตอนแรกตอนแรกรักษาโดยการผ่านโทรศัพท์ก่อนเพราะว่าอาจารย์อยู่ต่างจังหวัด
อืม
จนอาจารย์กลับมาที่กรุงเทพ รักษาอาจารย์เนี่ยก็ต้องแอบนะ ไม่ใช่หรอ
เออเพราะหมอเห็น
ในโรงพยาบาล
ในโรงพยาบาลในโรงพยาบาลคือเอาโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์แนบหูคุณแม่ แล้วก็ให้อาจารย์ท่านปล่อยพลังงานไป ก็ไม่รู้แหละว่าอาจารย์จะปล่อยยังไง แต่ว่าเราเองเราเคยเลยเคยใช้แล้วเพราะน้าผมเคยเป็นเจ้าชายนิทราไปสิบห้าวัน ก็เลย รัดซัดเลยกับคุณแม่ไปอีกสักหนึ่งคนหนึ่งเคส ก็ยกแขนได้ วันที่ห้าเนี่ยยืนได้ นะครับ ตามลำดับ
สังเกตดิเนี่ยควันบุหรี่ผม ปกติใครสูบบุหรี่มันจะเหม็น ผมสูบอ่ะดูนะนี่พยาน ดูซิมันจะเหม็นหรือเปล่า โอเคนะนี่นี่ต้องการจะให้ไม่ใช่อวดอ้างอะไรใคร คือคือผู้ใกล้ชิดจะรู้เรื่องนี้โอเคนะ แล้วผมจะบอกว่าไม่เหม็นเพราะอะไร ย้ำถ้าผมจุดทิ้งไว้เฉยไม่สูบจะเหม็น
ครับ
ถ้าสูบแล้วจะไม่เหม็น เออมนุษย์พันนี้ก็มีด้วยในโลก อ้าวสังเกต ธรรมดาธรรมดาเนี่ย นี่มันห้องแอร์อะไรเนี่ยเอา ทางนู้นมาไงที่นั่งเนี่ยเหม็นไหมเนี่ย
ไม่เหม็นค่ะ
เอาให้ชัดๆอย่ามาเอาใจผมไม่เอานะ
ไม่หนูมาหลายครั้งหนูมาหลายครั้งแล้วก็ไม่เคยเหม็นค่ะ
อย่าพูดว่าผมเชิงใจผม อืม
ปกติเป็นหอบหืดด้วยนะคะ
เออ นี่ไม่รู้นี่มาจากสถาบันไหนสิ วิทยาลัยพยาบาลเกื้อการุณเห็นไหม
พยาบาล
คุณเล็ก
เออมันไม่ใช่ กระเรียกกระลาบมาเนี่ย วิทยาลัยพยาบาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เกื้อการุณ บอกให้เขาโรงพยาบาลวชิระ เห็นไหมครับ ทำไมเขาอยู่ใกล้ไม่ไม่ไม่ใช้บริการเนี่ยพูดที่เราจะว่างั้นไงนะ
ค่ะ
มันก็ต้องนะมันบุญใครบุญใครเรื่องนี้ นะ มาครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
จะสิบแล้วมั้งอาจารย์
ครั้งที่สี่แล้วมาวันก่อนนี่หน้าตาเป็นไง
ดำหมดเลย
แล้วตอนนี้เป็นไง
ไอ้นี่แดงขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเยอะก่อนมาเนี่ยดำเป็นปื้นเลย อาจารย์แล้วก็สุขภาพก็ดีขึ้นเยอะ
ภาษาอีสานก็เอ่ยว่าแก้มแดงอองตองปานสาวสิบแปด
สามสิบแปด
เนี่ย มันผิวพรรณมันจะได้ด้วยนะพลังงานมันมหัศจรรย์มากนะ